นี้ข้าจะสั่งสอนเจ้าให้หนักจะได้รู้ว่ารังแกข้าต้องเจอกับอะไร
ท้องปลอมกลายเป็นท้องจริง ตกเลือดปลอม ก็กลายเป็นแท้งจริงได้
คึกคักขนาดนี้เชียว
ซื่อจือท่านมาสักทีผู้หญิงรองใส่ร้ายชายาซื่อจือไม่สำเร็จก็เลยโยนความผิดมาให้ข้าขอความเป็นธรรมแก่เย่เอ๋อด้วย
นางอสรพิษเหลิงเย่หลอกใช้ข้าจัดการชายาซื่อจือจะทำให้ข้าเกือบแท้งคนจิตใจอำมหิตเช่นนี้ไม่คู่ควรที่จะอยู่ในจวนจิ้นอ๋อง
ถ้างั้น เจ้าก็ยอมรับว่าร่วมมือกับนางวางแผนทำร้ายข้าใช่ไหม
ไม่ ข้าแค่ถูกนางหลอกใช้ ข้าก็เป็นผู้เสียหาย
สมคบคิดกับคนนอกใส่ร้ายนายหญิงของบ้านสมควรถูกลงโทษหนักแต่เห็นแก่ที่เจ้าตั้งท้องอยู่จึงลงโทษแค่กักบริเวณถ้าข้าไม่อนุญาตก็ห้ามออกไปไหนกลับไปดูแลเด็กในท้องให้ดี ในนี้มีเงินจำนวนหนึ่ง เจ้ากลับไปเก็บข้าวของและภายในหนึ่งชั่วยาม ก็ออกไปจากจวนจิ้นอ๋อง
ซื่อจือเย่เอ๋อถูกใส่ร้าย เจียงเสวยอิงกับเจียงอีเอ๋อใส่ร้ายข้านางไม่อยากให้ข้าอยู่
เหลิงเย่ เรื่องถึงขั้นนี้แล้ว เจ้าออกไปเถอะ ทำอะไรของเจ้า
เจ้าบ้าไปแล้วเหรอ
ข้าบ้าไปแล้ว บ้าแล้วทำไม ลู่จินสิง เรารู้จักกันมาหลายปี บัดนี้ข้ากลับถูกท่านทิ้งเหมือนขยะ
ข้าไว้หน้าเจ้าแล้วแต่เจ้าไม่ต้องการเอง คืนนั้น คุณชายสีถูกพ่อกักบริเวณไม่ได้ออกจากห้องเลย ดูจากสถานการณ์นี้ เจ้าเป็นคนเผาเรือนเองสินะ
ข้าก็แค่อยากอยู่กับท่านทุกวันเท่านั้นเอง ข้าผิดมากนักเหรอ
เจ้ารอข้ามาตลอด เจ้าไม่ใช่คนที่เคยช่วยชีวิตข้าไว้ ข้าเจอพยานบุคคลในตอนนั้นแล้วเจ้าก็เหมือนกับข้าได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน เจ้าถึงรู้สถานการณ์ตอนนั้นดีและอาศัยข้อนี้สวมรอยเป็นผู้ช่วยชีวิตข้า
ที่แท้ท่านสงสัยข้ามานานแล้ว
สิ่งที่ข้ามอบให้แม่นางคนนั้น กลับถูกเจ้าขโมยไป
ข้าไม่ได้ขโมย นางทำมันหล่นลงพื้นเอง
ในเมื่อเจ้าไม่ใช่นาง ก็คืนป้ายหยกมาให้ข้า
หลายปีที่ผ่านมา ข้าทุ่มเทเพื่อท่านตั้งมากมาย
จงใจกินยาพิษก่อนข้าแต่งงาน ยุแยงความสัมพันธ์ของข้ากับท่านย่าใช้กำยานเสน่ห์ในห้องข้า นี่คือสิ่งที่เจ้าทุ่มเทเพื่อข้าเหรอ
ใช่ ข้าใช้กำยาเสน่ห์กับท่าน แต่ท่านก็ไม่แตะต้องข้าเลยสักนิด ลู่จินสิง ท่านมันกระจอก เป็นถึงซื่อจือของจวนชินอ๋องแต่ก็แค่ขยะที่นกเขาไม่ขัน
ใครก็ได้ เอาตัวนางไปอย่าปล่อยให้นางอาละวาดที่นี่
ไป
จริงเสวยอิงอย่าได้ดีใจไปคนที่เจ้าแต่งงานด้วยมันเสื่อมสมรรถภาพเจ้าจะต้องเป็นไม้ทั้งเป็น ลู่จินสิงมันกระจอก คนที่เจ้าแต่งงานด้วยมันเสื่อมสมรรถภาพเจ้าจะต้องเป็นไม้ทั้งเป็น ชายาซื่อจือเป็นไม้ทั้งเป็น
ฮะ
ขอบรรพชนสกุลลู่คุ้มครองลูกในท้องข้าให้ราบรื่นปลอดภัย
นี่เป็นหลานชายคนโตของสกุลลู่ เป็นลูกของข้าลู่เหลียง ครั้งก่อนที่เจ้าทำ เกือบทำให้ลูกของข้าต้องตายแล้ว
นั่นเพราะข้าประมาทเองท่านก็มาคุกเข่าไหว้ด้วยกันสิ
ตอนนี้เจ้าตั้งท้องอยู่ ต้องระมัดระวังทุกเรื่อง แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเจียงเสวยอิงอีกนะ ดูสิเจ้าสองคนเป็นพี่น้องกันทำไมเจ้าถึงไม่อยู่เฉยชอบหาเรื่องนางไปเรื่อย
ท่านพี่ไม่รู้อะไร เคยมีนักพรตบอกว่าดวงของข้ากับพี่หญิงหากคนหนึ่งรุ่งอีกคนจะร่วงข้าหาเรื่องนางก็ทำไปเพื่อท่านเพื่อลูกในท้องของเรา
คำพูดของนักพรตเชื่อได้เหรอ
<laughs> นึกว่าดวงจะดีขึ้นถ้าสลับคู่แต่งงานไม่คิดว่าก็จะถูกนางข่มอยู่ดี แต่ตอนนี้ไม่เหมือนกันแล้ว ข้ามีลูกแล้วต้องพลิกสถานการณ์ได้แน่
สลับคู่เหรอ
อ๋อ ที่จริงก็ไม่ใช่หรอก เดิมทีพวกเราก็จะได้แต่งงานกันนั่นแหละแต่ แต่ท่านพ่อสงสารข้าจะให้ข้าเป็นชายาซื่อจือแต่ข้าไม่ยอม สุดท้ายก็ให้แต่งกับท่านพี่
เจ้าพูดจริงเหรอ
อือหือ ทองพันช่างก็ไม่แลกชายที่รัก
ที่แท้ข้ารู้จักกับลู่จุนสิงมานานแล้ว
อย่าคิดแต่จะหนีสิ แผลที่ขาเจ้ามีพิษนะ ถ้าดูแลไม่ดีเจ้าอาจตายได้
เจ้าชื่ออะไรเหรอ
เจ้าหายดีเมื่อไหร่ข้าจะบอกเจ้าตอนเราได้เจอกัน